ย้อนภาพกลับไปเมื่อวานก่อนตอนที่เจอร่างของอดีตนายกเสียชีวิต
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะคุณธวัชชัยเนี่ยเมื่อวานนี้แกโดนซุ่มยิง เพราะว่าเอาภาพสถานที่จริงขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะนี่ เอาขึ้นจอสิครับนี่ฮะ คุณผู้ชมฮะจุดนี้ที่ทางด้านของอดีตนายกธวัชชัยเนี่ยแกโดนฆ่าแล้วเมื่อวานคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมตอนที่ช่องแปดเราไปตามคดีนี้เนี่ยเข้าใจว่าคนร้ายมันมาแฝงตัวเพราะว่าพอถอลงไปเจอรอยล้อรถมอเตอร์ไซค์แล้ววงจรปิดเปิดตัวเก่าก่อนนะฮะวงจรปิดตัวเก่าเมื่อวานทวนให้ทราบเราเห็นคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์วนไปรอบหนึ่งแล้ววนกลับมาอีกสองคนนี้จึงเป็นคนที่ตำรวจเล็งเป้าว่ามันคือฆาตกรใช่หรือไม่เพราะตัวของอดีตนายกอย่างที่บอกแกเองเนี่ยยื่นเรื่องตรวจสอบทุจริตเรื่องหนึ่งคนร้ายวนไปวนกลับแล้วฆ่าทิ้งเพราะคนร้ายรู้เวลาว่าเกือบเก้าโมงตัวนายกจะต้องออกบ้านไปกินข้าวเพราะแกเนี่ยใช้ชีวิตแบบนี้หลังจากที่แกเกษียณทางการเมืองมาแล้ว
ค่ะ
กลับมาตรงนี้ฮะ นี่คือข้อมูลเบื้องต้น วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราน้องณัฐวุฒิได้หลักฐานใหม่คุณผู้ชมครับปรากฏว่าขบวนการฆ่านายกเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ทำสองคนนะฮะมันมีเหมือนกับน่าจะเป็นคนชี้เป้าให้เก็บนายกด้วยหรือเปล่าเราไปเจอว่าขบวนการฆ่ามีรถเก๋งอีกหนึ่งคันนี่คือหลักฐานชิ้นใหม่ที่ช่องแปดได้มาเปิดภาพหลักฐานชิ้นที่หนึ่งครับเชิญฮะ
ค่ะ ค่ะ ห้ากันยายนค่ะเมื่อวานนี้นะคะตอน แปดโมงสิบนาทีนะคะหลังจากที่สืบทราบแล้วว่าน่าจะมีรถเก๋งอีกหนึ่งคันคืออันนี้อะเวลา
นี่
เก้าโมงยี่สิบสี่เนี่ยหลังจากก่อเหตุคือตอนแรกเนี่ยเราเห็นวงจรปิดอันนี้ก็คือเป็นคนยิงที่นั่งซ้อนท้ายกับคนขับที่น่าจะเป็นคนเนี่ยมา
อืม อ่ะ ขอเอาภาพตอนเริ่มต้นก่อนนะฮะมันจะต้องเปิดภาพหลักฐานใหม่อันนี้เรารู้แล้วว่าคนหลังนี่อันนี้คือหลักฐานใหม่เป็นยังไงครับเมย์
ใช่ หลักฐานใหม่เนี่ยกลายเป็นว่าเราคิดว่าจะต้องมีรถเก๋งร่วมขบวนการอีกหนึ่งคันค่ะเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่ารถเก๋งคันนี้เข้าไปสู่จุดที่น่าจะมีการนัดหมายคือที่ป่าข้าวโพด
อ้าว ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เมื่อวานเนี้ยไอ้ล้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาสันนิษฐานว่ามือปืนเนี่ยที่มันมากับมอเตอร์ไซค์แน่ๆมันต้องมาจอดรอกลายไปว่าวันนี้น้องนัดกับทางตำรวจเนี่ยเขาไปเจอว่าเฮ้ยก่อนมันจอดรอมันมีคนนำทางมาด้วยก็คือไอ้เก๋งคันนี้เพราะอะไรไหมเดี๋ยวต้องเพลย์ภาพนี่ไม่ได้สโลว์มามั้งเนี่ยเดี๋ยวหลังจากเก๋งเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ไซค์ตามท้ายมาถูกไหมเมย์อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะคือก่อนที่เราจะได้วงจรใช่
นี่เห็นไหมฮะ นี่นี่แล้วมันจะไปคู่ขนานกันอย่างนี้
ใช่คือก่อนที่เราจะได้วงจรปิดรถเก๋งมาเนี่ยเนื่องจากว่าน้องณัฐวุฒิเนี่ยไปได้วงจรปิดที่เห็นว่าคนก่อเหตุเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็หนีกันไปสองคนแต่ทำไมพอไล่ตามเส้นทางต่างๆไปเหลือคนขับคนเดียวคนซ้อนไปไหนก็เลยมาสู่ตัวนี้
เออ เออ อ่ะไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ก่อน มันก็เลยทำให้มาสู่ต้นทางก็คือว่าคนร้าย
น่าจะมีรถเก๋งเนี่ย
เอาตอนต้นก่อนสิครับเอาตอนต้นก่อนฮะ
อ่า
ประเด็นคือหลังจากนั้น ภาพมอเตอร์ไซค์ที่ตามกันมาสองคน ตามหลังรถเก๋งมา นี่ฮะนี่ยังสองคนอยู่นะใช่ไหม
ใช่อันนี้ใช่ อันนี้ก่อนก่อเหตุค่ะ
อ่า
น่าจะไปนัดเจอกัน
นัดเจอกันเหมือนตกลงเปิดภาพไล่ตามลำดับมาเลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งหลังก่อเหตุแล้ว
นี่แหละฮะ ก่อเหตุคือฆ่าเสร็จภาพเก้าโมงครึ่งถัดมาครับ
อืม
นี่ยังแปดโมงอยู่นะครับ นี่คือกำลังยิงเสร็จแล้วออกเก้าโมงครึ่งครับ
ใช่ เก้าโมงยี่สิบ
มันจะเป็นนาทีเริ่มที่จะเปลี่ยนรถ คุณผู้ชมฮะในเวลาเก้าโมงครึ่งกล้องวงจรปิดที่เขตตำบลบ้านใหม่จับภาพการเปลี่ยนรถทิ้งมือปืนเพื่อให้ขึ้นรถเก๋ง
ก็คือจะเห็นว่ามือปืนเนี่ยน่าจะไปใช่
หายไป ซึ่งเข้าใจว่าขึ้นรถเก๋งไปแล้ว
ใช่ก็เลยอ่า
มันก็จะเหลืออีกแค่คนเดียว
ใช่ค่ะ
หลักๆเนี่ยเห็นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องหยุดภาพนะครับ โดยเบื้องต้น เราจะเห็นว่านี่เห็นไหมฮะเหลือคนเดียวป่ะเม
เหลือคนขี่คนเดียวแล้ว
เอ้ย นี่
เพราะว่าจากการสังเกตเนี่ยก็คือคนขี่เนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ขาเข้าขาออกเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าสีขาวส่วนคนซ้อนท้ายที่เป็นคนยิงเนี่ยจะเป็นรองเท้าสีดำพื้นขาวแล้วคนขับยังอยู่แต่คนซ้อนที่เป็นคนยิงหายไปแล้ว
หาย เมื่อวานนี้พยานบอกกับเราว่าไอ้คนซ้อนคือคนยิง
ค่ะ
และคุณผู้ชมสังเกตไหมเพราะตอนแรกเราก็สงสัยอย่างที่เมย์บอกอะว่าอยู่ๆเราไล่ภาพไปเอ๊ะทำไมไอ้รถมือปืนมันเหลือคนเดียว
อืม
อ๋อไอ้ตอนต้นมันมีเก๋งนำมา
ค่ะ
แล้วเข้าใจว่ามันขึ้นเก๋งไปเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
จนกระทั่งสุดท้ายคนขับรถก็เลยเหลือคนเดียววันนี้ทีมข่าวพอได้หลักฐานชุดนี้มา ไปที่ภาพที่เกิดเหตุครับรอยล้อรถ วันนี้น้องนัทไปตรงจุดนี้แหละที่มีการสับเปลี่ยนใช่ไหมเพราะเราพบว่ามือปืนน่าจะกระโดดขึ้นเก๋ง
อืมใช่ค่ะ
เราไปตรงพื้นที่ที่พบว่าเป็นจุดที่สับเปลี่ยนรถยังพบลักษณะคล้ายกับรอยรอยเท้า อันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่นี่ มันจะมีภาพซึ่ง
ค่ะ
จุดที่สับเปลี่ยนรถ โดยเราไปพบว่ามันมีเหมือนกับลักษณะรอยเท้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเม
นี่ก็คือจุดป่าข้าวโพดที่อยู่ข้างทางซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่เขามีการนัดสับเปลี่ยนเพื่อจะรับมือปืนหลบหนีไปอีกทีหรือเปล่าน้องณัฐวุฒิเนี่ยก็ลงไปเดินสำรวจในพื้นที่นะคะก็จะเห็นว่าเหมือนกับมีร่องรอยของรอยล้อรถอยู่บนทางด้านพื้นดินแดงเนี่ยค่ะเนี่ยที่น้องณัฐวุฒิชี้เนี่ยนะคะนี่แล้วก็มีรอยเท้าคนเนี่ยเหมือนกับรอยรองเท้าเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อแป๊บหนึ่งอันนี้สำคัญนี่เราไม่ได้เหยียบเอง
ค่ะ
ดูรอยรองเท้าเนี่ยนะฮะ
นี่รอยล้อรถค่ะ
จะเห็นว่าเนี่ยฮะ นี่เป็นรอยเหมือนกับเป็นรอยสันเหมือนกับเออพื้นรองเท้าเนี่ยนะฮะ
พื้นรองเท้า ค่ะ
นี่ ยังเหยียบอยู่เลยตรงจุดที่มีการเปลี่ยนรถเราถามชาวบ้านคุณผู้ชมฮะก็คือคุณทองถามว่าเห็นอะไรไหมคุณทองบอกเห็นเก๋งต้องสงสัยกับมอเตอร์ไซค์แดงมาเปลี่ยนคนตั้งแต่เห็นบอกว่าเอาจริงนะมาแล้วรอบเช้าหกโมง
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็สลับกันคือตอนเที่ยงมอเตอร์ไซค์แดงเนี่ยมารับใครบางคนก่อนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเขาจำไม่ได้ว่าไอ้เก๋งเนี่ยมันคือเก๋งยี่ห้ออะไรโอ้ยแสดงว่ามือปืนมารอที่ไร่ข้าวโพด
อืม
คุณผู้ชมฮะวันนี้หลักฐานชิ้นใหม่ก็คือพอเราเจอรอยเท้าเราได้ภาพรถเก๋งชาวบ้านบอกกับเราว่ามือปืนน่าจะมารอตรงนี้
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเก๋งมาพอเก๋งมาเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะในความเป็นจริงน่าจะมีการขึ้นรถเก๋งไปก่อนด้วย
อืม
สำหรับมือปืนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากเนี่ยนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายมาเห็นว่ามันเป็นข่าวคุณทองยังบอกกับเราว่าเส้นตรงนี้ที่น้องนัทเนี่ยกำลังเดินสำรวจเนี่ยนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะมันเป็นทางปลอดคนกล้องวงจรปิดน้อยคำถามที่อยากรู้ค่าที่ลพบุรี
อืม
เส้นนี้ไปไหนต่อถ้าออกถนนใหญ่
ค่ะ
ขึ้นนครสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ฮะแล้วไปได้หลายทางด้วยคุณผู้ชมฮะนี่เข้าใจว่าตอนนี้หนีแล้ว
อืม
ลองฟังเสียงพี่ทองดูหน่อยฮะ
มีกลับครับรถกลับหรืออะไรผมก็ไม่ทราบครับผมข้อมูลที่จริงๆครับผม
ครับ แต่แต่จริงๆก็ดีถ้าหากว่าจะมีการขึ้นลงมีการส่งปืนให้เห็นเนี่ยไม่น่า
ผมไม่เคยเห็นครับผม
ไม่ไม่เห็นคาตา
ครับผม
แสดงว่าตอนนั้นคือเขาทำตัวเหมือนเนียนๆไปเลย ไม่ไม่เอะใจ
ครับ
เหมือนคนทั่วไป
ครับ
ถ้าถามว่าตรงเนี้ยเราเห็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นออกไปเนี่ยข้ามฝั่งนู้นไปไปไปยิงถ้ากลับมาและย้อนออกไปทางอบตเนี่ยไปไหนได้บ้าง
ไปอำเภอสะบดครับผมโคกสำโรง
สะโบดโคกสำโรงสะโบดนี่คือหมายขึ้นนครสวรรค์นะนะ
ครับผมไปถึงก็ชนอำเภอสะบดแล้วก็ไปโคกสำโรงได้ครับ
ครับ
ไปสระบุรีได้ครับไปได้ทุกจังหวัด
อ๋อ
ทางเลี่ยงเมืองครับ
จะเข้าเมืองลพบุรีก็ได้
ครับผมไปเหนือก็ได้ครับเส้นนี้
อ่าจะจะจะไปสระบุรีก็ได้ตามข่าวเนี่ยเราเห็น
ทางลัดครับ ไม่ ไม่เห็นเลยครับไม่ได้ดูข่าวบอกครับผม
อ๋อ
คุณผู้ชมครับขอกลับมาตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอเปิดภาพเอาตอนที่คนร้ายตามตูดรถเก๋งมาหน่อยเพราะพอพี่คนนี้บอกกับเราว่า มือปืนมันน่าจะขึ้นเก๋งนะ
อืม
แล้วเก๋งนำล่องไปแสดงว่ามอเตอร์ไซค์ตามหลังต้องมีคนเดียว คุณผู้ชมฮะอ๋อนี่เราขยายเฟรมมีคนเดียวคืออย่างนี้เท่ากับว่าเก๋งนำไปก่อนแล้วตัวคนขับรถมอเตอร์ไซค์ตามตูดจนกระทั่งสุดท้ายพอยิงเสร็จอ่ะเปิดภาพนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นใช่ไหมฮะ เข้าใจว่าตอนจะไปฆ่ามือปืนนั่งอยู่ในรถเก๋ง
อืม
นี่ฮะน่าจะนั่งในรถเก๋งแล้วหลังจากนั้นไอ้ตอนหนีเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าสุดท้ายพอยิงเสร็จมือปืนก็กลับขึ้นรถเก๋ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์ก็เลยเหลือคนขี่หนีแค่คนเดียว
ค่ะ
นี่คือตามข้อสันนิษฐานแต่ถ้ารถเก๋งเขาไม่ได้เกี่ยวรถเก๋งต้องแสดงตัวนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจเองก็ต้องการข้อมูลจากรถเก๋งเหมือนกันว่ามาปรากฏตัวตรงนี้ใกล้กับจุดที่มีการเห็นว่ารับคนขึ้นรถ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งต่อไปยังบ้านนายกมันคืออะไรเห็นไหมฮะเพราะสุดท้ายตอนนี้จะเหลือคนเดียวแล้ว
ค่ะ
นี่คือเหลือคนเดียวแล้ว น่าสนใจคือมือปืนการขึ้นรถเก๋งถ้าหยุดภาพรถเก๋งเอาไว้เพราะวันนี้ถ้าเราดูเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือกล้องวงจรปิดของเทศบาลกับชาวบ้านเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดคือส่วนใหญ่กล้องสีมันก็ไม่ค่อยชัดมาก เป็นไปได้ว่ามือปืนถูกสั่งการมาให้เตรียมเก็บนายกเพราะว่าถ้ามือปืนขึ้นรถเก๋งมาตั้งแต่แรกแสดงว่ามันจะต้องอำพรางตัวไม่ให้ใครเห็นเลยจนกว่าจะเข้าซอยบ้านนายกแล้วฆ่าเสร็จ
อืม ค่ะ
นี่ฮะล่าสุดวันนี้หลังจากที่ได้หลักฐานทั้งหมดมายังไม่ได้บอกว่ารถเก๋งผิดนะประเด็นคือถ้ารถเก๋งดูอยู่ไปพบตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อยเขาแค่สงสัยว่าเอ๊ะคุณไปรับมือปืนหรือเปล่า
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ที่งานศพปรากฏว่างานศพนายกธวัชชัยก็เกิดเรื่องแปลกอีกเห็นบอกว่าตอนเอาศพออกมาจากนิติเวชเนี่ยนะฮะของรังสิตแล้วเอาศพกลับมาที่วัดระหว่างที่กำลังเคลื่อนย้ายร่างนายกชัยมาถึงศาลาดูบรรยากาศเสียงร้องไห้ระงมเลยญาติยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของนายกชัย มีการแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุด เห็นบอกว่ามันมีบรรยากาศใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงหนึ่งอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเม
ค่ะ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยลูกชายก็จุดธูปบอกดวงวิญญาณเรียกพ่อให้เข้าไปที่งานเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ มีการจุดธูปแล้วก็เอาธูปไปปัก แล้วก็เอาศพเคลื่อนย้ายเข้าที่บริเวณด้านในศาลา
ระหว่างกำลังเชิญวิญญาณเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเป็นตัวแทนร่างทรงพระแม่อุมากับพระพรหมอยู่ๆเห็นบอกร้องสะอื้นขึ้นมาญาติเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นร่างทรงสีหน้าเปลี่ยนเรียกหาคนใกล้ชิดโดยเฉพาะนางสาวจันพี่สาวรวมถึงพี่น้องคนอื่นๆจะขออโหสิกรรมหรือถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายๆคงกำลังบอกผีสิง
อืม
นี่ฮะแล้วพวกร่างทรงก็เป็นญาติกันนะนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อไหนฟังเสียงหน่อยสิ
กูรักมึง ทำตัวให้ดี เดี๋ยวจับมันได้
ไม่ต้องห่วงพี่ไปไม่ต้องห่วงอะไร
พี่ตัด พี่ตัด พี่นัท พี่นัท มาหาผมหน่อย บอกบอกพี่นัทมาดูแลพี่นก พี่น้องให้ดี ตอนเป็นไม่ได้จากลา ผมมาลาพี่น้องพี่จันพี่สารทุกคน ว่าคือพี่นก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิต จะทะเลาะกันบ้างพี่น้อง ผมขออโหสิกรรมให้ผมด้วย
นี่คือช่วงบอกลาเดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยๆนะฮะและหลังจากนั้นเหมือนกับว่าร่างทรงก็ล้มตึงลงไปเลยนี่ฮะ เหมือนกับบอกลาชาวบ้านด้วยใช่ไหม
ทางด้านของร่างทรงนะคะหลังจากอาการผีเข้าดีขึ้นแล้วเนี่ยก็ได้มีการนำธูปเก้าดอกเนี่ยอธิษฐานแล้วในมือเนี่ยเธอถือบอนเอาไว้นะคะแล้วก็จะเอาบอนเนี่ยไปปักไว้ที่ปลายเท้าของนายกชัยผู้ตายค่ะท่องบทสวดเพื่อที่จะเหมือนให้นายกชัยเนี่ยคนตายเนี่ยเปิดปากบอกตำรวจเพื่อเอาคนร้ายมาลงโทษ
ก็เมื่อกี้ยังบอกว่านายกชัยเข้าสิงอยู่เลยแล้วทำไมไม่พูดล่ะ และทำไมพอผีออกยังต้องไปฝากบอกผีให้ผีบอกถึงคนร้าย เออแปลกคนนะฮะ นี่ไม่ได้ไปลบหลู่นะ แต่บางทีเนี่ยเข้าใจว่าญาติกำลังเสียชีวิตเออญาติกำลังเสียใจ
ค่ะ
ร่างทรงมามาปรากฏอย่างเงี้ยน้ำตาไหลซิกนี่นะฮะ แต่ก็บอกว่าเป็นนายกเข้าร่างอ่ะแล้วไม่บอกคนร้าย ทำไมพอเสร็จพิธีเสร็จเอาบอลไปวางไว้ตรงปากเพื่อให้ผีบอกอีกว่าคนร้ายเป็นใคร
ค่ะ
ก็ในเมื่อเมื่อกี้ยังอ้างอยู่เลยว่าผีเข้าสิงร่างทรง เออ ยังไงแสดงความเสียใจกับญาติๆนะฮะ แต่บางทีเราก็เห็นใจเหมือนกันว่าญาติกำลังเสียใจแต่ร่างทรงก็เนี่ยแหละมาอย่างนี้แหละฮะ แล้วก็เอาบอนไปไว้บนปากศพเอาบอนไปเสียบห้าก้านที่ตามเท้า แล้วก็บอกว่าความเชื่อตรงนี้เพื่อให้นายกชัยดลใจให้จับคนร้ายให้ได้ นี่ ป้าบุญเลิศใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนเอาฟังเสียงเจ้าตัวเขาหน่อยสิ
ทั้งหมดห้าท่อนค่ะคือเปิดคือวางมือสองข้างวางเท้าและวางปากคือเหมือนเปิดปากให้จับคนร้ายให้ได้คือว่าเขาจะได้ไปอยู่ในในภพภูมิที่ดีเพราะว่าเปิดพญายมกับพญาพระเวสสุวรรณให้เขาเพราะว่าดวงจิตดวงวิญญาณเขาอะจะไปต่อเมื่อร้อยวัน เขาจะไปเกิดก็ก็ก็บอกเลยว่าให้มาสื่อให้มาสื่อว่าจับได้ภายในสามวันเจ็ดวันแม่คือสื่อได้มาตั้งแต่ ที่รับขันสื่อดูสื่อมานะจ๊ะ ต่อมาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเป็นมันเป็นบุญกุศลของขันบรมครูสิทธิของหลวงปู่ทวด ใช่ค่ะมันมีลางบอกบอกเหตุไปเพราะว่าเขาอายุห้าสิบห้า เขาตกเบญจเพส เขาตกเบญจเพสคือตกดวงมรณะแต่ก็เคยเตือนเขาแล้วแต่เนี้ยเขาเขาเขาคนจ้องกับคนระวังนะคนคนจ้องกับคนไม่ได้ระวังอะ เนาะ
แสดงว่าก่อนเกิดเรื่องนี้เตือนไปแล้ว
ใช่เพราะเตือนไปที่แม่คือว่า
ความเชื่อ
คุณผู้ชมครับ
ดวง
ล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับทางด้านของคุณสายบัวใช่ไหม
ค่ะ
คุณสายบัวเป็นอดีตนายกอบตนิคมลำนารายเราก็ถามว่าเอาจริงปมมันคืออะไรเพราะก่อนหน้านี้ตัวของนายกที่ตายเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกเองกำลังร้องเรียนให้ตรวจสอบเรื่องทุจริตแล้ววันนี้เราไปถามพี่สายบัวเหมือนกันพี่สายบัวบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะประเด็นเนี่ยที่ยังตัดไม่ได้เลยคือเรื่องการไปให้ข้อมูลกับปปช.อ๋อแสดงว่าเจ้าตัวรู้เรื่องเกี่ยวกับการทุจริตแล้วเห็นบอกว่าตัวของนายกชัยเองเนี่ยไปให้ข้อมูลปปช.เกี่ยวกับบุคคลที่สามแต่เจ้าตัวดันพูดทีเล่นทีจริง
ค่ะ
จึงทำให้ผมไม่กล้าถามรายละเอียดว่าตอนไปให้ข้อมูลกับปปช.เนี่ยซัดทอดไปถึงใครแต่เจ้าตัวพูดในวงเพื่อนตอนที่เล่นสนุกบอกสักวันสงสัยกูคงโดนฆ่าอ้าวแสดงว่านายกรู้ตัว
ค่ะ
ว่าตัวเองจะโดนยิง หลังจากให้ข้อมูล เพราะคำพูดที่บอกสักวันกูคงจะโดนฆ่าเพราะกูไปบอกข้อมูลคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องทุจริตนี่หรือเปล่าจึงเป็นจุดหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เพื่อนเชื่อว่านายกคงรู้ตัวว่า
อืม
ข้อมูลตัวนี้สำคัญเนี่ยนะฮะ แต่ตอนนั้นไม่กล้าถามต่อเพราะแกเหมือนพูดเล่นๆคุณผู้ชมฮะแต่ก็ไม่นึกว่าแกจะโดนภัยคุกคามจริงๆสำหรับคนก่อเหตุเชื่อว่าตำรวจคงไล่ล่าได้ไม่อยากให้ลอยนวลไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอดีตนายกชัยจะตายฟรีฟังเสียงเพื่อนเปิดปมนี้หน่อยฮะ
ค่ะ
แกไม่พูดนะแต่ที่ไปบ้านผมครั้งสุดท้ายก่อนโดนยิงอะ แกหัวเราะอะไรดีแต่เครียดผมรู้ว่าเครียด
อ่า
เครียด
มันมันรู้ตัวแต่แต่เอาความ
ครับ เอาเอาข่มไว้อ่าสดใสข่ม
สดใส เห็นว่าสองวันก่อนโดนยิงมีคนมาเคาะอันนี้เรื่องนี้เขาเล่าให้เราฟังไหมว่ามีคนมาเคาะมีคนมาอะไรเขาบ้านเขา
ไม่มี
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 ไม่ได้เล่า
ไม่ได้เล่า
อ๋อ
เขาคือพูดง่ายๆเนาะเป็นคนเจ้าชู้
อ๋ออันนี้เรื่องจริง
แต่ปะ จริงๆเรื่องจริงเลยแหละ
ครับขอโทษอ่า
เรื่องจริงเพราะว่าผม สนิทมาก
อืมเคยมาเล่าให้ฟังไหมเรื่องเรื่องหญิงหญิงอะไรเงี้ย
เรื่องนี้เรื่องนี้จะรู้ ผมรู้ทุกเรื่อง
แล้วที่ว่าโดนขู่ก่อนก่อนจะเกิดเรื่องเนี้ยอันนี้มีจริงไหมเดือนหนึ่งที่บอกว่าให้เลิกยุ่งกับเมียเขา
ไม่ไม่ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่มีออกจากปากเขานะ
อ๋อ
พวกผมอยู่ด้วยกันรู้เลยว่าไม่มีฮะ
เป็นไปได้ไหมว่าปมนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โดนยิง
เป็นเป็นไปได้
แสดงว่าไม่ได้ตัดปมนี้ทิ้ง
ไม่ตัดตัดไม่ได้หรอกครับผมว่านะ
แล้วผู้หญิงเหล่านั้นคือเพื่อที่เขาจะมีสามีถึงขั้นแบบอาฆาตมายิงกัน
ก็ ถ้า อันนี้นะผมว่าเป็นไปได้แต่เขาเวลาไปที่โต๊ะเขาจะสั่งไว้ว่าเฮ้ยถ้าผม หญิงผมมารถคันนี้มาไม่ต้องเข้ามานะใครไม่ต้องมายุ่งนะเขาจะสั่งไว้เลย
สั่งว่ายังไงนะ
ไม่ให้เข้าไป
ไม่ให้รถคันไหน
ไม่ให้พวกผมมาเข้าไป
เพราะ
ก็ไม่รู้
อ๋อเหมือนว่าถ้าไปบ้านแล้วเห็นรถคันนี้อยู่
อ่าไม่ต้องเข้าไปยุ่ง
แสดงว่าคือพยายามพูดไกลๆว่าอาจจะแบบพอดีมีผู้หญิงมาหา
อืม รู้กันพวกเนี่ยอย่างพี่หนูร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมทางเราจะรู้กัน
อ่ะคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอฝีมือตำรวจเนี่ยนะฮะว่าจะจับคนร้ายได้หรือไม่
ค่ะ